สวินด้วยนะฮะอยู่กับผมนะฮะในแบงค์นะฮะวันนี้ก็จะมาต่อกันในเกม Pokemon3DS นะฮะโอเค เป็นเกมแนว 3D ภาพสวยนะฮะ อันนั้นเรารับ quest จากไอ้อ้วนมานะฮะ ไปทำ quest กันเลยดีกว่า ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรมาก มังแม่งก็เริ่มโหดขึ้นนะฮะ เดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งนะฮะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง เราก็จะให้โปเกมอนเราสู้ แบบอัตโนมัติไปก่อนนะฮะ โอเค ได้มา4 ดาวฮะ มีตัวเท่ๆทั้งนั้นเลยนะ แต่ไม่รู้มันเก่งหรือไม่เก่งนะ มันคุยหาอะไรกันวะเนี่ย อยากรู้นะ อยากเป็นคนจีนนะเล่นเกมโปเกมอนจะได้อ่านภาษาจีนออกนะ มันเหมือนมันจะปรับเป็นภาษาอังกฤษไม่ได้ด้วยดีนะฮะ แย่เลย นี่ไอตัวนี้ฮะ ตัวเก่งเลยอะอยากขี่อะอยากขี่บ้างอะเธอ ขี่บ้าง ซ้อนได้ปะวะ ซ้อนหน่อย ซ้อนหน่อย เร็ว28อ๋อชักกระตุก นี่คงจะเป็นการดูโปเกมอนเย้ เย้เต้ โอ้ย มึงได้มาจากไหนเนี่ย ไอจูบใช่ไหมเนี่ยไอตัวสีเขียวๆอ่ะ น่าจะใช่ เราไปทำภารกิจกันดีกว่านะฮะ มาชมโปเกมอนคนอื่นอยู่อย่างนี้ก็ไม่ใช่นะ ไอหน้าเยาหมิงไอตัดรองทรงเนี่ยมันคือใครวะ หน้าตาคงจะกวนตีนน่าดูนะเนี่ย ถ้าเราไปทำ quest ให้มัน มันจะให้ไอตัวเป็ดเรามา แล้วก็ ให้คริสตัลแล้วก็ การ์ด EXP เขียว แล้วก็กระดิ่ง2 อัน มันคืออะไรวะ หมายความว่าไงเอากดสิ เฮ้ย กดรับ quest ดิ แม่งชอบค้างกระตุก มึงไปไหนเนี่ย แม่งมาท้าดวล โอ้โด นึกว่าใคร เนี่ยหน้าตากวนตีนอย่างงี้ กูสู้เองดีกว่า มึงเจอท่าขวดกูไป ทิม พุ่งหัวชน นั่งปล่อยหนามมา เอาไปดิ เหมือนหนอนของเราพลังโจมตีไม่แรง พอนะฮะ ตีเขาได้นิดเดียว ได้ตังค์ไหม ดู คอมอนคอมอน นะฮะมันก็ให้เป็ดเรามาใช่ไหมเนี่ย ได้เป็ดมาเย็ดได้วิวัฒนาการเป็นตัวนี้ตัวแม่งเท่นะผมเลยอยากได้ เนี่ยตัวเนี้ย แม่งเท่ไง ไม่รู้เก่งหรือเปล่า งั้น ผมไม่ค่อยเชี่ยวชาญเรื่องไอ้นี่นะ อ้าวมาเมืองใหม่ปะเนี่ยไม่ใช่คนมันเยอะขึ้นไง เนี่ยฮะวิวัฒนาการร่างสองของไอตัว เรานะนี่กิ้งก่าไฟของเรา เราจะวิวัฒนาการเป็นตัวนั้นได้ นี่อะไรอ่ะผลปีศาจเหมือนเดิม เจ้าเก่าเวลาเดิม ก็ไม่มีอะไรมากนะ โอเค คือนี่คือปฏิทินรับของรางวัลใช่ไหม วันที่7หรืออาทิตย์หนึ่งได้เนียสนะฮะเย็ดเด้เนียส กูขี้เกียจอัพ ได้ไหม ฮะสามารถไปเมืองอื่นได้แล้วตอนนี้ มันก็จะมีบอกว่า มันเป็นแหล่งของโปเกมอนตัวไหนอะไรอย่างนี้นะฮะ เอ้าอย่างนี้ก็สะดวกสิครับ ผมอยากไป จับตัวเนี้ยเนี่ย ตัวเนี้ย พัฒนาการร่างสุดท้ายแม่งโหดอะ ไปได้ไหมเนี่ย ไปได้ไหมอะ ไปเลยไปเนี้ยไปเนี้ย ดูอย่างเดียวได้อะ ไปดูเอ้ยเซ็ง โอเคตาบอสแม่งนะ นี่ มา ลูกศรลงมันคืออะไรอะ ทางเราเสียเปรียบกับมันเหรอ อ๋อเราเสียเปรียบกับไอ้ ธาตุไฟนะฮะ เขาหันมาสู้กับวินนี่แทนนะฮะ damage ของเราจะเพิ่มขึ้นเฮ้ย damage ของเราจะปกติเหมือนเดิมแต่ถ้าไอ้นี่จะลดลงนะฮะ อ๋อแม่งมันเกี่ยวเรื่องธาตุด้วยนี่หว่า ถ้าเราสู้กับตัวหนอนเนี่ย เราจะ ตีได้แรงขึ้นมากนะเพราะว่า หนอนเป็นตัวธาตุ พืช เราเป็นธาตุไฟนะ จัดการแม่งเลยพืชแพ้ไฟ โอเคมา เป็นธาตุพืชเหมือนกันมั้งเนี่ย ไอ้ตายมาแล้ว ด่านบอสมานะด่านนี้ หมดยังโอ้โหนี่ไงฮะวัฒนาการของไอ้ตัวเมื่อกี้นะฮะ เอ้าสุดท้ายแม่งเลยต้องมาสู้กับไอ้นี่เลยเหรอเนี่ยเพิ่งเริ่มเกมได้2 part เอง โดนไปดิตวัดหาง ก็กากๆนี่หว่า โอ้ยเยอะๆนี่มาแล้ว จัดการเลยลูก พ่นใยใส่ฮะ มีอะไรติดออกมาด้วย ไฟกูอีกเอ็ดเด้อ๋อจะทำให้มัน ติดสตันไปนะฮะพ่นใยของเรานะฮะแม่งจะ ตอบโต้ไม่ได้เย็ดเด้ โคตรโหดอะ โอเคฮะ นี่คือนกในตำนาน ใช่ ดูโปเกมอนของเรานี่ว่าใส่เป็ดไปเลย เยี่ยมนะฮะบันทึก ตอนนี้เป็ดของเราเลเวล1อยู่ เดี๋ยวเราต้องไปอัปเกรดมัน เดี๋ยว โหลดช้าจังเลย ดูได้จากตรงนี้เลยฮะ มันโจมตีใครเยอะกว่ากัน เอ้าพลังไอ้โจมตีหนอนเยอะกว่านี่ เออใช่ เรามาอัปเกรดนี่กันดีกว่า ใช้ EXP การ์ดเขียวเลยฮะ โหลดช้าไปหน่อยเกมนี้ เป็ดของเราท่าน้ำนะ อ่านไปหรือเปล่ากันนานนานไปหรือเปล่า โอเค โอ้โหโอ้โหเพิ่มขึ้นเยอะมาก หัวใจเป็น5ดวงแล้วอ่ะ อยากอัปเกรดอีกอ่ะ ต้องทำตามแม่งจริงๆใช่ไหมเนี่ย มือกูมัน โอเค พยายามจะแบบใจเย็นแล้วนะ ตอนนี้เราเวล6แล้วนะ VP 0เลย ไม่มีการ VP 1 VP อะไรทั้งนั้นนะฮะ กูจะเล่นอย่างเดียวกูไม่เติมหรอก หาด็อกเตอร์ดีกว่า รับ quest จากด็อกเตอร์ อะไรวงแหวน แล้วก็เงิน อีก4,000แล้วก็หาอะไรไม่รู้ภูมิไม้ ไม่รู้อะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะ แบบ เฮ้ยมึงโง่จังวะอะไรแบบนี้ โง่ครับ ครับ อะไรเนี่ยสีเขียว เป็น item อ๋อ อันนี้เป็น item สีเขียวเป็น item อันนี้เป็นพวกโปเกมอน อย่างนี้เอง กูต้องรอแม่ง 47 ชั่วโมง รอ 47 ชั่วโมง บ้านมึงเหอะ กว่ากูจะได้โปเกมอนตัวหนึ่งเนี่ยนะ มึง โอ้ย ไม่เป็นไรช่างแม่งฮะ คือ เอา quest เยี่ยม อะไรต่ออีกไหม แค่นี้ เอามาทำ quest กันดีกว่า เราทำ quest จากไอ้อ้วนแล้ว เยี่ยม ไอ้ท้าดวลกับอ้วนเหรอ ได้หมด เดี๋ยวมึงดูพี่เป็ดกูเล็ดเล่ ต้องมีปิกาจูร่างหนึ่งกันมั้ยน่ะ ไม่เป็นไรเราไม่หวั่นไอ้ปูเฉฉวนนี่กูไม่รู้จักไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ถ้าเราตีปูตอนนี้มันปูมันเป็นท่าน้ำใช่ไหมล่ะตีปูพลัง damage ของเราก็จะลดลง ไม่เอา หมากะโหลกนี่หมันไส้ ครั้งเดียวตายเลยเนี่ย ใครๆก็แพ้ไอ้ปูนี่นะฮะ ทำไงอะ เชดเต้โดนไฟฟ้า นี่นะไม่แพ้นะฮะ จัดการเลยลูกเย็ดได้ลบ208ไอ้นี่จัดการปิกาจูไป ลุมนะลุม ทั่วหน้า ไม่ตายเว้ย ตายไปเถอะมึงอ่ะโอ้โหย ไอ้อ้วน อ้วนเลเวล5เราเลเวล7แล้ว อ้วนเย็ด อะไรเนี่ย อยากวิวัฒนาการร่างสักตัวหนึ่งอะ เอ้าวิวัฒนาการแล้วเนี่ย เนี่ยฮะมันจะวิวัฒนาการเป็นไอตัวเนี่ยเสริมเกราะเสริมเกราะอะไรอย่างเงี้ยนะ ต่อไปก็จะเป็นผีเสื้อนะฮะอย่างเช่น เป็นเหมือนในชีวิตจริงก่อนอื่นก็ต้องเป็นหนอนแล้วก็เป็นดักแด้แล้วก็เป็น ผีเสื้อใช่ นี่ฮะร่างสองเรานะ ก็จะเป็น จำชื่อไม่ได้แกนี่นะฮะในแบบ ในภาคโปเกมอน XY ก็น่าจะเห็นกันนะ กูลืมอะไรไปบ้างวะเนี่ยนี่ก็จะเป็น วิวัฒนาการแบบ อะไรอ่ะ นี่ก็เป็นวิวัฒนาการแบบสายสัมพันธ์มั้งนี่ก็จะเป็นวิวัฒนาการแบบ คุยจำไม่ได้ขอโทษนะฮะ กูวิวัฒนาการได้ไหมเนี่ย ไม่ได้หรอ กูไม่เอาไม่ยอมกูอยากวิวัฒนาการ ต้องเลเวล16นะฮะถึงจะวิวัฒนาการได้หรอดูจากตรงนี้นี่เอง อย่างนี้เองอย่างนี้เอง ต้องมีไอเทมที่มันต้องการไปนะถ้าจะวิวัฒนาการร่างที โอเค อันนี้เยอะนะเนี่ยเยอะนะเนี่ยมึงเนี่ยเยอะนะเนี่ยไอเป็ด โอเคเราขาดแค่เลเวล16นะฮะ โอเคต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวพาหน้าเจอกันใหม่นะฮะว่ามันจะมีอะไรคืบหน้าไปอีกนะฮะ แล้ว ไอ้กิ้งก่าไฟของเรามันจะ อันนี้ได้หรือเปล่านะฮะวิวัฒนาการได้หรือเปล่าใน part หน้าครับ มาลุ้นกัน โอเค วันนี้อะไรวะเนี่ย เปิดฉลองอะไรเนี่ย แล้ววันนี้ อ๋อเราไปเมืองใหม่ได้แล้ววันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ